สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูพัฒมนอยู่กับชปบสามทับหนึ่งในรายวิชาการบัญชีอุตสาหกรรมนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมเกม เพื่อใช้ทบทวนเนื้อหาบทเรียนในรายวิชานี้ค่ะลูก สอบถามลูกๆก่อนที่อยู่บนโต๊ะนี่คืออะไร
เป็นเกมเศรษฐีค่ะ เกมเศรษฐีบนโต๊ะก็คือเป็นการทบทวนเนื้อหาบทเรียนการบัญชีอุตสาหกรรมค่ะ
แล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะ หนึ่ง กระดานเกมค่ะ
สอง ตัวเดินนะคะ สาม ลูกเต๋าค่ะ
สี่ บัตรคำถามค่ะ
ห้า บัตรเสี่ยงดวงค่ะ หก บัตรโบนัสค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการเล่นนะคะ จะเล่นเหมือนเกมเศรษฐีทั่วไปเลยค่ะ แต่เปลี่ยนจากการซื้อขายอาคารนะคะ เป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับบัญชีอุตสาหกรรมค่ะสำหรับจุดเริ่มต้นนะคะ ผู้เล่นทุกคนจะอยู่ที่จุดเริ่มต้นค่ะ เริ่มแรกนะคะ ทุกคนจะได้คะแนนฟรี ห้าสิบ คะแนนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้เล่นคนแรกนะคะ จะทอยลูกเต๋าค่ะ และผู้เล่นก็จะเดินตาม
คะแนนที่ได้
คะแนนที่ได้ค่ะ
อ่ากรรมการดูให้คุณครูหน่อยทอยลูกเต๋าออกมาได้กี่แต้มคะลูก
ห้าแต้มค่ะ
อ่าเดินค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อสมมุติว่าเดินมาไม่ว่าจะโดนช่องไหนใดๆก็ตาม ก็จะต้องมีหน้าที่ในการตอบคำถามเนาะอ่ะบัตรคำถามทำงานค่ะลูกบัตรคำถาม เรียนเชิญเสียงค่ะ เสียงคำถาม
คำถามนะคะ องค์ประกอบของต้นทุนการผลิตมีสามประเภทอะไรบ้าง
หนึ่ง วัตถุดิบทางตรง สอง ค่าแรงทางตรง สาม ค่าใช้จ่ายการผลิตค่ะ
แม่ถามกรรมการก่อนเพื่อนๆในกลุ่มเพื่อนตอบคำถามถูกไหม
ถูก
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องแปลว่าคุณได้ไปต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะคนต่อไปคนที่สองค่ะลูกใครเป็นผู้เล่นคนที่สองของเราคะคอยเต่าให้ครูหน่อยค่ะกรรมการดูด้วย
เก้าแต้มค่ะ
เก้าแต้ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
โอเคอ้าวเรียนเชิญค่ะ
คำถามนะคะ ซื้อวัตถุดิบเป็นเงินสดแบบวิธีสิ้นงวดลงบัญชีอย่างไรคะ
เดบิตซื้อวัตถุดิบเครดิตเงินสด
กรรมการ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ อ่ะโอเคค่ะลูก คนต่อไปคนที่สามใครคะลูก อ่ะ เอาเต่าให้เพื่อนเลยลูก กรรมการดูให้แม่หน่อยกี่แต้ม
แปดค่ะ
แปดของน้องสีอะไรเดี๋ยวเพื่อนเดินให้อ่ะเดินให้เพื่อนหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ไอ้ยาเจอสัญลักษณ์ว่าอะไรคะเนี่ย
เข้า
คุก
อุ้ยแม่ขอโทษค่ะ เข้าคุก กรรมการ อธิบายหน่อยลูกเข้าคุกแปลว่าอะไร
ค่ะ กรณีที่ผู้เล่นนะคะเดินเดินตัวเดินแล้วเข้าคุกค่ะ จะหยุดเล่นหนึ่งตาค่ะ จนกว่าผู้เล่นคนอื่นจะเล่นครบหนึ่งรอบค่ะ
อ๋อ อันนี้แสดงว่าทอยมาได้อันนี้แปลว่าหายนะเลเวอร์นะคะ ต้องหยุดคอยเพื่อนก่อนเนาะ คนต่อไปลูก คนเล่นคนต่อไปทอยเต๋าหน่อยค่ะลูก กรรมการดูหน่อย กี่แต้ม
แปด แปดแต้มค่ะ
อ่า สีอะไรเดินให้เพื่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไอ้หยาอันนี้คือยังไงคะลูก เข้าคุกตามกันติดๆเลยสองคน คนต่อไปค่ะ ใครเป็นผู้เล่นคนต่อไป นับอะไรคะ
ห้าห้าแต้มค่ะ
สีอะไร ของหนูสีอะไร เหลือง อ่านะเดินให้เพื่อนหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค เรียนเชิญสุ่มคำถามจ้า หน้าตาแบบ เฮ้ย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 ต้องส่งให้กรรมการ
คำถามนะคะ สูตรการคำนวณยอดซื้อสุทธิคืออะไร
เราซื้อสุทธิ อยู่ในงบต้นทุนการผลิตก็มีนะคะครูสอนไปแล้ว บวกอะไรหักอะไร กรรมการนับ ห้า สี่ สามสอง
สามสองหนึ่ง
หนึ่งตอบคำถามไม่ได้ เป็นยังไงคะ ตอบคำถามไม่ได้
ลบคะแนนค่ะ
ลบ
ลบคะแนน
ลบห้าค่ะ
ลบ เราดูตรงไหนคะว่าลบห้า อ๋อ คือตอนแรกทุกคนจะมีคะแนนติดตัวคนละห้าสิบ
ห้าสิบ
ตอนนี้เจ๊เขาตอบคำถามไม่ได้นะคะ ช่องนี้ได้บอกไว้ว่าตอบไม่ได้ลบห้า เพราะฉะนั้นคะแนนตอนนี้ของหนูลดลงจากห้าสิบเหลือสี่สิบห้าค่ะ
สี่ห้า
คนเล่นคนต่อไปค่ะลูก ใครคือสีน้ำเงินคะ อ่า น้องทอยเต๋าค่ะลูก เดี๋ยวให้เพื่อนเดินให้เนาะ นับอะไรคะ
ได้เท่าไหร่
ได้หก อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่า เรียนเชิญค่ะ สุ่มคำถามค่ะ
คำถามนะคะ วิธีเข้าก่อนออกก่อน มีชื่อย่อว่าอะไร
ชื่อย่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ไฟโฟ
ไฟโฟชื่อชื่อแบบเต็มๆได้ไหม อันนี้เพื่อนเพื่อนว่าไงคะ อ่า ตอบแบบเต็มๆตอบให้ครูชื่นใจหน่อย ไฟโฟภาษาอังกฤษคือ first
อินเฟอร์เอา
in first out ถือว่าอนุโลมเนาะ เพื่อนตอบได้เนาะ โอเคค่ะลูก คนต่อไปเรียนเชิญค่ะ กี่แต้ม
ห้าแต้มค่ะ
ของน้องสีอะไร
สีขาวค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า คนต่อไปค่ะ แม่ลืมต้องหยิบบัตรก่อน
การตั้งค่าหนี้ การตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ คำนวณได้กี่วิธีอะไร
บ้าง
สองวิธีค่ะ หนึ่ง คำนวณจากยอดขาย สอง คำนวณจากยอดลูกหนี้ค่ะ
เย้เก่งมาก ขอถามนิดนึงลูก คำนวณจากยอดลูกหนี้ที่ว่าเป็นยอดลูกหนี้ปลายปีนะคะ เก่งมากค่ะ คนต่อไปเรียนเชิญทอยเต๋า
เจ็ดค่ะ
สีอะไรลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะ
คำถามนะคะ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จต่อหน่วย สูตรคำนวณอย่างไร
ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จต่อหน่วยคำนวณอย่างไร อยู่ในบทเรียนบทที่หนึ่ง ต้องได้อะไรออกมาก่อนแล้วค่อยหารด้วยจำนวนหน่วย ติ๊กตอกติ๊กตอกกรรมการนับ
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
อันนี้เป็นหน่วยกดดันนะคะลูกตกลงตอบได้ไหม ตายหายนะ ลบไปกี่แต้ม
ห้า
จากห้าสิบเหลือสี่สิบห้าเฉลยให้เพื่อนฟังหน่อยลูก
คำตอบก็คือต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปหารจำนวนหน่วยของสินค้าสำเร็จรูปค่ะ
โอเคค่ะลูกคนต่อไปเรียนเชิญทอยเต๋าค่ะ อ๋อติดคุกอยู่สองคนก็เลยข้ามไปคนนู้น
หกค่ะ
สีอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไอ้ยาดีมากเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูสงสัยเดินมาถึงช่องนี้เจอคำว่าโบนัส แปลว่าเรามีบัตรโบนัสให้เสี่ยงใช่ไหมคะซื้อเองเสี่ยงเองนักเลงพอ อ่ะ ไม่แหกรรมการเรายุติธรรมมากนะคะ มีการสลับให้เรียบร้อยแล้ว โบนัสที่ว่าคืออะไร ไหนเฉลยให้หน่อย
บวก ยี่สิบ คะแนนค่ะ
อ่า แสดงว่าได้โบนัสบวกยี่สิบคะแนน คะแนนเก่าเขามีเท่าไหร่คะลูกเมื่อกี้
ห้าค่ะ
สี่สิบห้าบวกไปยี่สิบกรรมการตอบด้วย ตอนนี้คะแนนของเพื่อนคือเท่าไหร่คะ
หกสิบห้า
หกสิบห้านะคะ คนต่อไปเรียนเชิญทอยเต๋าค่ะลูก นับ
เจ็ดแต้มค่ะ
สีอะไรให้เพื่อนเดินให้ น้ำเงินเดินหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนั้นคืออะไรลูก
กลับไปจุดเริ่มต้น
ไอ้ยา หายนะ lover มาก
พอก่อน